เรานมัสการนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อชโมยเนาะ
หลวงพ่อคราน
หลวงพ่อครานชายา
รัตนโชโต
อ๋อหลวงพ่อครานรัตนโชโต
วงเล็บนึกดี
นึกดี อายุ สิริมายุ
แปดห้า
แปดสิบห้าพรรษา
แปดสิบห้า
อ่า
ย่างแปดสิบหก
เอ่อแปดสิบห้ายาวแปดสิบหกพรรษาประมาณ พรรษา ยี่สิบสามสิบ
สามสิบ
สาม สามสิบกว่า
สามสิบ
สามสิบกว่าโอสาธุเลยครับนี่ครับเป็นพระมหาเถระ อีกรูปหนึ่งนะครับที่อยู่ที่วัด โพธิญาณบ้านอนันต์ของเรานะครับท่านก็ เป็นพระมหาเถระตั้งแต่ยุคสมัยหลวง หลวงพ่อหลวงพ่อคระหลวงหลวงหลวง หลวงปู่ ดิน
เดียน
หลวงปู่เดียนในสมัยนู้นเลยเนาะครับเนาะ เป็นนี่ครับแล้วก็ เป็น เอ่อเรียกว่ายุคเก่าเก่าสมัยก่อนนะครับตอนนั้น ตอนที่ถนนยังไม่เป็นสี่เลน <laughs> ทุกวันนี้ถนนสี่เลนแล้วเนาะ ครับ แต่ก่อนถนนแคบๆนะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นวัดที่มีการเจริญรุ่งเรืองพัฒนาไปนะครับ นะครับขอนมัสการครับนี่หลวงปู่ที่มีพระมหาเถระที่มีพรรษาและอายุ เก่าแก่นมนานนะครับ ครับกราบขอนมัสการครับเนื่องจากว่าลูกหลานจะไป ถ่ายทำเกี่ยวกับองค์ปราสาท นี่เนาะครับเนาะ ครับผมสาธุลองมาดูนะครับว่า ปราสาทเก่าแก่นะครับของวัดโพธิญาณบ้านนั้นเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ ก็ นำเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับว่า วิถีชีวิต แต่ก่อนเป็นวิถีชีวิตชุมชนนะครับเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนเป็นชื่อช่องวิถีชีวิตสั้นๆนะครับจำง่ายดี <laughs> นะครับนี่ครับเป็นองค์ปราสาทของ วัดโพธิญาณบ้านนันเก่าแก่นะครับ นะครับซึ่งมี ประวัติมายาวนานเหมือนกันนะครับ เรียกว่าปราสาทบ้านอนันต์ครับ นะตั้งอยู่ที่บ้านอนันต์หมู่ที่สองตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็น ปราสาทองค์เดียวขนาดเล็กก่อด้วยอิฐไม่ ไม่เรียกว่าไม่สอสอปูนนะครับนะครับ โดยอิฐไม่สอปูนตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ เก้า จุดสามห้า เมตรนะครับ องค์ปรางส่วนฐานสูงนะครับวัดได้ยาวด้านละ ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ดสิบ เมตรนะครับมีผนังเป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีประตูทางเข้า ด้านทิศตะวันออกเพียงประตูเดียว กรอบประตูทำจากหินทรายนะครับเสาประดับกรอบประตูมีลวดลายสลักไว้ ส่วนอีกสามด้านนะครับทำเป็นประตูลอดนะครับ ขออภัยทำประตูหลอกนะครับ ทำเป็นประตูหลอก ด้านหน้าปราสาทมีทับหลัง ศิลปะป่าปวนนะครับคล้ายสลักรูปเป็นเทพเจ้าประจำทิศ ประทับบนสัตว์พาหนะเหนือการ เหนือหน้าการนะครับ แล้วก็มีท่อนพวงมาลัยคล้ายออกจาก นะครับท่อนพวงมาลัยคล้ายออกจากปากของสิงห์นะครับซึ่ง ถูกคายออกจากปากของหน้าการ อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลวดลายสลักที่พบ ไม่บ่อยนักตกอยู่ ชิ้นหนึ่ง มีสภาพหักครึ่ง นะครับปราสาทอยู่ในสภาพทรุดโทรมเป็นศิลปะเขมรแบบป่าปวน นะครับสร้างราวเมื่อพศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ครับ นี่คือ ประประวัตินะครับโดยย่อนะฮะของปราสาท นะครับ ปรางนี้นะฮะ เป็นปราสาทเก่าแก่อายุ มากกว่า นะครับ เกือบ สองพัน กว่าปีนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นพันปีเลยก็ว่าได้นะฮะ เป็นปราสาทโบราณนะฮะ เราก็ มาทำการบันทึกไว้นะครับเผื่อว่า ในยุคต่อไป จะได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะฮะ เรียกว่า ปราสาท อานันต์หรือปราสาทบ้านอานันต์นะครับนะ เป็นกรมศิลปากรได้บันทึกเอาไว้นะฮะ ปราสาทอานันต์หรือปราสาทบ้านอานันต์นั่นเองนะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านอานันต์ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ องค์ประกอบของ โบราณสถานมีลักษณะเป็นปราสาทองค์เดียวสร้างด้วยอิฐ ขัดเรียบ ไม่สอปูนและหินทรายนะครับตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง แผนผังของปราสาทเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม นะครับ เรียกว่าย่อมุมไม้สิบสองทางด้านทิศตะวันออกมีประตูทางเข้า หนึ่งด้านอีกสามด้านเป็นประตูหลอกนะครับ สภาพ พังทลายเหลือเพียงส่วน เรือนธาตุนะครับปราสาทแห่งนี้นะเคยพบ ทับหลังหินทราย นะครับจำหลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ในซุ้มเรือนแก้วเหนือของ การรูปสิงห์นะครับคาย ท่อนพวงมาลัยลาย ลายใบไม้ม้วนนะครับคล้ายกับศิลปะเขมรแบบ ป่าปวนนะฮะ กำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับประกาศกำหนดขอบเขตโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ เก้าสิบแปด ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนื้อที่ นะครับ สามงานสี่ตารางวานะครับนี่คือ ประวัติโดยย่อนะครับของปราสาทองค์ปรางนี้นะฮะ ก็ท่านใดอยากจะมาเรียนรู้มาศึกษามา สักการะ นะครับมาเห็นนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เคยถ่ายทำไปรอบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บันทึกแบบนี้เป็นนะครับ กิจลักษณะตอนนี้ก็จะทำเป็นช่องนะครับ ของกระผมเองนะฮะ ก็ช่องวิถีชีวิตนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะฮะ นะครับนี่คือลวดลายนะครับ ศิลปะแบบป่าปวนนะฮะ อยู่หน้าองค์ปราสาทองค์นี้นะฮะ นี่ครับ เก่าแก่มากจนเป็น ของโบราณโบราณไปแล้วนะฮะ ครับ สถานที่วัดโพธิญาณบ้านอนันต์ตอนนี้ก็ มีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับมีทั้ง โบสถ์ เนี่ยวิหารลานเจดีย์นะครับจึงมี หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อ นะ โคตมะนะครับ นะครับองค์ใหญ่ตั้งสถานอยู่ที่วัดโพธิญาณบ้านอนันต์แห่งนี้ครับ ครับก็ฝากเป็น กรณีศึกษากันแล้วกันนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ ช่องของกระผมเองครับวิถีชีวิตนะครับหรือวิถีชีวิตชุมชนคนบ้านเรานั่นเองนะฮะ ก็ฝาก กดปุ่มสีแดงๆครับกดไลค์ให้ด้วยกันแล้วกดกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันครับ อย่าลืมนะครับผมปุ่มสีแดงๆกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณมากครับผม